ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THIS TOO SHALL PASS วันนี้พบกันอีกครั้งในหัวข้อ วินัยเปลี่ยนชีวิตสู่ความสำเร็จแบบคน 1% บทที่ 1 ความลับของคน 1% พวกเขาไม่ได้พึ่งโชคแต่พึ่งวินัย คุณไม่จำเป็นต้องมีพรสวรรค์ฟ้าแค่มีวินัยที่มั่นคง ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตธรรมดาให้กลายเป็นชีวิตในฝันได้ หลายคนมองความสำเร็จว่าเป็นผลลัพธ์ของโชคโอกาส หรือแม้แต่พรสวรรค์ แต่คนที่เดินทางมาไกลจริงๆ แล้วกลับมีบางสิ่งที่ตรงกันอย่างชัดเจน วินัย วินัยคือการทำในสิ่งที่จำเป็นแม้จะไม่อยากทำ คือการยอมเหนื่อยตอนนี้เพื่อสบายในอนาคต คือการยืนหยัดทำสิ่งเล็กๆซ้ำๆจนคนอื่นเลิกมองแต่ผลลัพธ์กลับยิ่งใหญ่เกินคาด ลองมองดูชีวิตของคนที่อยู่ในระดับ 1% ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาอย่างไมเคิลจอร์แดน นักธุรกิจอย่างอีลอน มัสก์ นักเขียนอย่างเจ.เค. โรลลิง หรือศิลปินที่ประสบความสำเร็จระดับโลกทุกคนล้วนมี ระบบวินัยที่แข็งแกร่งจนแทบไม่หลุดแม้แต่วันเดียว บทที่ 2 ทำไมคน 99% ล้มเหลว แม้อยากสำเร็จเหมือนกัน ความฝันไม่ได้แปลว่าจะสำเร็จ แรงบันดาลใจไม่ได้หมายความว่าจะไปได้ไกล สิ่งที่ทำให้คน 99% ล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่มีเป้าหมายแต่เพราะ เริ่มแรงแต่ไม่ทน ทำได้ไม่กี่วันแล้วหมดแรง รักความสำเร็จแต่เกลียดกระบวนการ อยากมีเงินอยากสุขภาพดีอยากมีทักษะแต่ไม่อยากทำซ้ำทุกวัน ติดกับดักความรู้สึก วันนี้เหนื่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ทำ รอให้รู้สึกพร้อมก่อน แต่ความจริงคือ วินัยไม่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกแต่มันคือการตัดสินใจว่าจะทำหรือไม่ทำ บทที่ 3 วินัยเปลี่ยนอนาคตได้อย่างไร กฎสะสม 1% ลองคิดแบบนี้ อ่านหนังสือวันละ1หน้า 365 หน้าปีหนึ่งเล่มหนา ฮ่าฮ่าออกกำลังกายวันละ 20 นาที 120 ชั่วโมงต่อปี ฝึก skill ใหม่วันละ 30 นาทีเกือบ 200 ชั่วโมง นั่นคือกฎสะสม 1% Compound Discipline ถ้าคุณดีขึ้นวันละ 1% ภายใน 1 ปีคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมถึง 37 เท่า มันคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบเงียบๆ คุณอาจไม่รู้สึกแตกต่างในวันพรุ่งนี้แต่ในอีก 3 เดือน 6 เดือน 1 ปี คุณจะกลายเป็นอีกคน บทที่ 4 สร้างวินัยในตัวเองเริ่มต้นอย่างไร เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ เริ่มจากเล็กที่สุด คนส่วนใหญ่ล้มเพราะเริ่มใหญ่เกินไป เริ่มต้นจากเป้าหมายเล็กๆ เช่น วันแรกอ่านหนังสือ2 หน้า เขียนบันทึกวันละ3บรรทัด ดื่มน้ำมากขึ้นวันละ1 แก้ว ตื่นเช้าให้ได้5วันติดต่อกัน เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่ใช้เทคนิค Habit Stacking เชื่อมกิจกรรมใหม่กับสิ่งที่คุณทำอยู่แล้ว เช่น หลังแปรงฟันอ่านหนังสือ 5 นาที ระหว่างรอรถทบทวนเป้าหมายในโน้ต ทุกวันศุกร์เขียนบันทึกสิ่งที่ทำสำเร็จในสัปดาห์นั้น เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่วางแผนไว้ล่วงหน้า เตรียมตัวไว้ก่อนเช่น เตรียมชุดออกกำลังกายตั้งแต่กลางคืน วางหนังสือไว้บนโต๊ะ ตั้งเวลาแจ้งเตือนในมือถือ บทที่ 5 ฝึกใจให้มีวินัย แม้สมองจะขี้เกียจ เครื่องหมายกากบาทสมองเราต่อต้าน วินัย เพราะสมองมนุษย์ถูกสร้างมาให้เลือกสิ่งที่ง่ายสั้นสบายและเห็นผลเร็ว การฝึกวินัยจึงเหมือนการแหวกกระแสทางชีววิทยา แต่คน 1%รู้ว่าถ้าอยากได้ชีวิตที่ไม่ธรรมดา ต้องทำสิ่งที่คนทั่วไปไม่ทำ เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่เทคนิคฝึกใจ 1. นับถอยหลัง 5 วินาที Mel Robbins S 5 Second Rule เมื่อคุณลังเลให้เริ่มนับ 5 ถึง 4 ถึง 3 ถึง 2 ถึง 1 แล้วลุกขึ้นทำทันที 2. สร้างความรู้สึกผิดถ้าไม่ทำ บอกคนอื่นไว้ล่วงหน้า จดไว้ในบันทึกหากคุณผิดคำพูดกับตัวเอง 3. ให้รางวัลหลังจากทำ เช่นหลังออกกำลังกายได้ดื่มกาแฟ หลังเรียนครบ1 ชั่วโมงได้ดูซีรีส์ บทที่ 6 ตัวอย่างจริง วินัยสร้างคนระดับโลกได้อย่างไร ยิงธนูเข้ากลางเป้าโคบี้ไบรอันฝึกตีสี่ทุกวัน เขาฝึกก่อนใครทุกวันต่อเนื่อง นับ10 ปีเพราะเขาเชื่อว่า คนอื่นจะไม่มีวันไล่ตามผมทันถ้าผมเริ่มก่อนทุกเช้า ยิงธนูเข้ากลางเป้า J.K. Rowling เขียนแม้ไม่มีรายได้ ในวันที่เธอยากเลิกเขียนเธอยังนั่งเขียนต่อเพราะเชื่อในสิ่งที่เธอกำลังทำแม้ไม่มีใครเห็นค่าในตอนนั้น ยิงธนูเข้ากลางเป้าอีลอน มัสก์ใช้เทคนิค Time Blocking เขาวางแผนวันละ 5 นาทีต่อบล็อก เพื่อให้สามารถควบคุมทุกอย่างได้ และมีสมาธิเฉพาะกิจกรรมที่สำคัญที่สุด บทที่ 7 วินัยในชีวิตประจำวันที่คุณฝึกได้ กระเป๋าเอกสารด้านการเงิน เก็บเงินทันทีเมื่อได้รับรายได้ ลงบัญชีรายรับรายจ่ายทุกวัน จำกัดการใช้จ่ายไม่จำเป็น ด้านการพัฒนาตนเอง อ่านวันละ10 หน้า ฟังพอดแคสต์ขณะเดินทาง เขียนไดอารี่เพื่อทบทวนตนเอง กล้ามแขนด้านสุขภาพ ออกกำลังกายสั้นๆทุกวัน นอนให้ตรงเวลา ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ บทที่ 8 ปรับวิธีคิดปรับพฤติกรรม เครื่องหมายกากบาทหยุดคิดว่าต้องรู้สึกพร้อมก่อน ความพร้อมเป็นของปลอม วินัยคือการเริ่มแม้ยังไม่พร้อม เครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่คิดใหม่ว่า ฉันคือคนที่มีวินัย เมื่อคุณพูดกับตัวเองแบบนี้ซ้ำๆสมองจะเชื่อ และเริ่มจัดพฤติกรรมให้สอดคล้องกับตัวตนนั้น คุณไม่ได้มีวินัยเพราะคุณทำได้ แต่คุณทำได้เพราะคุณมีวินัย บทที่ 9 วินัยกับความสำเร็จระยะยาว ความสำเร็จไม่ใช่สิ่งที่คุณได้มา แต่คือสิ่งที่คุณสะสม ไม่ว่าคุณจะเป็นใครวันนี้อยู่จุดไหนขอเพียงเริ่มสร้างวินัย ทำในสิ่งที่ควรทำ ต่อให้ไม่มีใครเห็น ต่อให้ยังไม่เห็นผลลัพธ์ ต่อให้เหนื่อยก็ตาม ผลลัพธ์จะมาช้ากว่าใครบางคนแต่จะมั่นคงกว่าและยืนยาวกว่าแน่นอน บทที่ 10 บันทึกสุดท้ายจากคนธรรมดาที่ใช้วินัยเปลี่ยนชีวิต ผมไม่ใช่คนเก่งที่สุด ไม่ใช่คนที่มีโอกาสที่สุด แต่ผมเลือกใช้วินัยแทนโชคชะตา จากคนที่ไม่มีอะไรเลย กลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นทุกวัน เพราะผมตัดสินใจไม่รอแรงบันดาลใจ แต่ใช้แรงดึงดูดจากสิ่งที่ผมอยากเป็นมาฝึกวินัยอย่างจริงจัง บทที่ 11 วินัยกับอารมณ์ จงอย่าปล่อยให้อารมณ์ควบคุมชีวิตคุณ หนึ่งในสิ่งที่บั่นทอนวินัยที่สุดไม่ใช่ความเหนื่อย แต่คืออารมณ์ชั่ววูบ วันไหนอารมณ์ดีทำได้ วันไหนเหนื่อยเครียดเบื่อเลิกทำ สุดท้ายชีวิตวนอยู่ที่จุดเดิม คน 1%ไม่ได้ ไม่มีอารมณ์ แต่พวกเขาไม่ยอมให้มันควบคุมการตัดสินใจ พวกเขาเรียนรู้ที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ใช่สิ่งที่รู้สึกดีเสมอไป เทคนิคที่ใช้ได้ เขียนเป้าหมายไว้ชัดเจนติดไว้หน้าห้องหรือตรงโต๊ะทำงาน เมื่ออารมณ์มาให้หยุด10 วินาทีหายใจลึกๆแล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันกำลังจะทำนั้นพาฉันไปใกล้เป้าหมายไหม บทที่ 12 วินัยกับความล้มเหลว คนสำเร็จไม่ได้กลัวผิดพวกเขากลัวไม่ทำซ้ำ หลายคนหยุดเดินเพราะล้มครั้งเดียว เริ่มวิ่งได้3 วันแล้วหยุด สงสัยเราไม่เหมาะ ตั้งใจเก็บเงินแต่เผลอใช้หมด เราไม่มีทางออมได้หรอก แต่นี่คือความเข้าใจผิด วินัยที่แท้จริงไม่ได้แปลว่าคุณไม่เคยหลุด แต่มันคือการกลับมาทำแม้เคยหลุดต่างหาก คน 1%ทำอย่างไรเวลาพลาด ไม่โทษตัวเองแบบรุนแรง มองความพลาดเป็นข้อมูล ไม่ใช่ความล้มเหลว เขียนลงบันทึกว่า พลาดเพราะอะไร ครั้งหน้าจะแก้ยังไง จำไว้ว่า วินัยคือเกมระยะยาวไม่ใช่เกม7 วันแล้วเลิก บทที่ 13 วินัยกับสิ่งแวดล้อม อยู่ผิดที่ก็มีวินัยยาก ต่อให้คุณพยายามแค่ไหนถ้าอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เต็มไปด้วย คนพูดลบ คนชอบผลัดวันประกันพรุ่ง คนชอบดึงให้คุณหยุดเดิน คุณจะเหนื่อยมากในการมีวินัย ทางออกของคน 1% คือ เปลี่ยนแวดล้อมไม่ได้เปลี่ยนตำแหน่งตัวเอง เช่นหากินข้าวกับคนที่คิดบวก อยู่ในกลุ่มคนรักการพัฒนา ตั้งกฎในพื้นที่ของตนเอง เช่นห้องนอนไม่มีมือถือ โต๊ะทำงานมีแต่ของจำเป็น วางหนังสือไว้แทนรีโมททีวี สภาพแวดล้อมไม่ใช่ทุกอย่างแต่ถ้าคุณควบคุมมันได้คุณจะได้พลังวินัยเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล บทที่ 14 วินัยกับความมั่นใจ ยิ่งทำยิ่งเชื่อในตัวเอง หลายคนอยากมั่นใจก่อนแล้วค่อยลงมือ แต่ความจริงคือความมั่นใจไม่ได้มาจากการคิด มันมาจากการลงมือซ้ำๆจนเห็นผลลัพธ์เล็ก ฮ่าฮ่าทุกครั้งที่คุณทำตามสิ่งที่ตั้งใจไว้แม้เป็นเรื่องเล็ก คือการสร้างหลักฐานให้ตัวเองว่าคุณไว้ใจตัวเองได้ คุณบอกว่าจะตื่น6 โมงแล้วคุณตื่นจริงความมั่นใจเพิ่ม คุณบอกว่าจะเก็บเงิน100 บาทแล้วคุณทำได้ตัวตนใหม่กำลังเกิดขึ้น วินัยหลักฐานแห่งความมั่นใจ คุณไม่ต้องรอใครชมแค่ทำตามที่คุณสัญญากับตัวเอง แล้วคุณจะภูมิใจในตัวเองทุกวัน บทที่ 15 วินัยอิสรภาพที่แท้จริง หลายคนเข้าใจผิดว่า วินัยทำให้ชีวิตอึดอัด ต้องบังคับต้องเครียดต้องแปะจนน่าเบื่อ แต่ความจริงคือ วินัยในระยะสั้นจำกัดบางสิ่ง แต่วินัยในระยะยาวทำให้คุณมีทางเลือกในชีวิตมากกว่าคนอื่น คนที่มีวินัยในการเงินเลือกใช้ชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งเงินเดือนใคร คนที่มีวินัยในสุขภาพเดินทางทำงานเที่ยวได้เต็มที่โดยไม่ต้องหาหมอบ่อย คนที่มีวินัยในทักษะเลือกงานเลือกโอกาสได้มากกว่า สุดท้าย อิสรภาพไม่ใช่การทำอะไรก็ได้ทุกเมื่อ แต่มันคือการมีสิทธิ์เลือก เพราะคุณมีวินัยพอที่จะสร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการ สรุปส่งท้าย วินัยไม่ใช่เรื่องพิเศษแต่ใครที่ทำได้จะพาชีวิตไปไกลกว่าทุกคน วินัยไม่ต้องเริ่มจากแรงบันดาลใจแค่เริ่มทำวันนี้ วินัยไม่ต้องใช้เวลาเยอะแค่สม่ำเสมอ วินัยไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่ไม่เลิกกลางทาง คุณไม่ต้องเป็นคนพิเศษแต่ถ้าคุณมีวินัยพิเศษ คุณจะกลายเป็นคนที่ชีวิตพิเศษกว่าใคร ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อวินัยเปลี่ยนชีวิตสู่ความสำเร็จแบบคน 1% ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ